พูดถึงเรื่องประเด็นการจับประเด็นยังไงให้ทันในห้องประชุมยังไงให้ทันมาหลายรอบแล้ว คลิปนี้เป้จะมาพูดถึงวิธีการ run ประชุมยังไงให้มัน effective ขึ้นละกันเนาะนะคะ ผ่าน สาม ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนครูเป้ Visual Telling Thailand นะคะ ในคลิปนี้โนเป้จะมาพูดถึง สาม เทคนิคนะคะ ที่จะทำให้การประชุมของเรามันสัมฤทธิ์ผล แล้วก็เป็นการประชุมที่ Effective มากขึ้นนะคะ ทุกคนเข้าใจตรงกันมากขึ้น และเข้าเรื่องมากที่สุด แล้วก็ใช้เวลาคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ ผ่าน สอง ประเด็นนี้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้พอดี ipad ต่อกับไอตัว โอ บี เอส ไม่ได้นะคะ เป้ก็เลยเดี๋ยวพูดเอาแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะพยายามพูดให้เห็นภาพนะคะ วิธีที่จะทำให้เราเซตการประชุมนะคะ การประชุมของเรามัน เอ่อที่ยืดเยื้อนะคะ หาข้อสรุปไม่ได้ออกนอกทะเลนะคะ จะทำยังไงให้อ่ามันจบได้ง่ายขึ้นและทุกคนเข้าใจนะคะ เป้จะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะเข้าเรื่องประชุมนะคะ คือทุกคนเข้ามาแล้วเราก็เซตกติกาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรบ้างเนาะขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือขั้นตอนระหว่างการประชุมเนาะเราจะทำยังไงให้แบบเฮ้ยการประชุมครั้งนี้ทุกคนจับประเด็นง่ายและตามทันแล้วก็ไม่ออกนอกประเด็นนะคะ แล้วก็ <laughs> ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือขั้นตอนของการ ประเมินผลนะคะ หลังจากการประชุมเฮ้ยมันจะมีวิธีไหนเราจะหันหน้าเข้าคุยกันได้ไหมเพื่อปรับการประชุมครั้งนี้และครั้งต่อไปให้มันดีขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนก่อนเนี่ยทุกคนเนาะมันจะแบ่งเป็น สองสองเรื่องนะคะ ที่ถ้าเราสามารถเป็นคนที่รันประชุมได้นะคะ หรือว่าสามารถควบคุมการประชุมได้เนาะเราควรจะเซตสองอย่างนี้นะคะ อย่างแรกเข้ามาให้เรากล่าวค่ะ ให้เราเปิดสมองก่อน คือการประชุมมันเครียดอยู่แล้วใช่ป่ะเวลาที่เราคุยเรื่องงานอะเพราะเราไม่ได้มาคุยเล่นๆหรือเมาส์กับเพื่อนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีอำนาจเนาะหรือว่าคนที่แบบเอ้ยเวลาก่อนจะเริ่มเข้าประชุมอะควรที่จะกล่าวแบบกล่าว acknowledge กล่าว good news นะคะ คือหรือทำยังไงก็ได้ให้บรรยากาศการประชุมอะค่ะมัน relax ที่สุดก่อนเนาะอาจจะเป็นการกล่าวชมเฮ้ยผลงานของเอ่ออีกฝ่ายที่ทำได้ดีนะคะ หรือว่าเจ้าของการประชุมเองอาจจะแบบเฮ้ยชื่นชมอะไรบางอย่างอะเออซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องงานนะทุกคนอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเฮ้ยวันนี้แต่งตัวสวยเฮ้ยวันนี้ลิปสีสวยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบเอ้ยเออเราเห็นผลงานของคุณอะตรงเนี้ยมันดีมากเลยอะเออเออทำยังไงอะบอกหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพยายามบิวบรรยากาศการประชุมให้มันมีความแบบความแบบ in mind อะความแบบประทับใจความแบบเอ่อ relax ก่อนนะนะคะเขาต้องบอกตรงเนี้ยมันมีความสำคัญเนาะมีหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาหลายๆเล่มนะคะเขาบอกว่าวิธีการเริ่มต้นการประชุมอะค่ะด้วยการกล่าวชมกล่าวชื่นชมด้วยบรรยากาศที่ดีการสร้าง relationship ที่ดีต่อกันเนี่ยนะคะมันจะเป็นการเปิดสมองค่ะพอทุกคนเนี่ยพอพอเริ่มเริ่มประชุมอะตอนแรกมันจะมีความ stress อยู่แล้วใช่ไหมคอร์ติซอลมันจะหลั่งค่ะไอฮอร์โมนในสมองเนี่ยเนาะแต่พอเราเอ่อเริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆอะค่ะสมองไอสารที่มันเกี่ยวกับความสุขอะมันก็จะออกมานะคะพอมันออกมาแล้ว คนมันก็จะมีความรู้สึก relax พอเริ่มรู้สึก relax มันจะเริ่มมีมีความผ่อนคลาย เริ่มมีความ create เริ่มมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นบรรยากาศในการประชุมมันก็จะไม่มาคุอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าแบบเอ้ยมันไม่ได้ควรที่จะแบบกำหนดอยู่ในวาระการการประชุมนะทุกคนว่าเอ้ยประเด็นเนี้ยควรจะเอ่อวาระที่หนึ่งกล่าวชมอันนี้ไม่ใช่นะคะ แต่จะเป็นแบบเอ่อเวลาที่แบบเอ้ยเราเข้ามานั่งแล้วแล้วแบบเอ้ยกล่าวทักทายกันเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้แบบเอ้ยทุกคนอยู่ในบรรยากาศที่ relax มากขึ้นนะคะพร้อมที่แบบ รับรับศึกในการประชุมมาอย่างนี้ดีกว่าเนาะขั้นตอนที่สองค่ะก็คือเอ้ยขั้นอ่าอย่างที่สองเนาะในในขั้นตอนในสาม step แล้วกันเนาะ step แรกคือเปิดระหว่างและสิ้นสุดนะคะอ่าขั้นตอนเปิดตอนแรกเนี่ยจะแบ่งเป็นสองข้อย่อยเนาะก็คืออันแรกนะคะพยายามสร้างบรรยากาศที่ดีสร้าง relationship กล่าวชมกล่าวด้วย good news good feeling ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนอารมณ์ดีนะคะอันที่สองนะคะก็คือพยายามบอก ground rule ของ meeting ให้เรียบร้อยนะคะก็คือสร้างกฎของการประชุมเนาะนะคะอย่างมีหลาย ๆ ที่เหมือนกันที่แบบเฮ้ยเป้เข้าไป observe การทำงานนะในในการ run ประชุมว่าเฮ้ยทำไมบางที่มันไม่ effective เลยอะการประชุมแบบ มาคุมากแบบทุกคนกล่าวออกนอกทะเลมาก ใช้เวลาเยอะมากกับอีกที่หนึ่งแบบเฮ้ยทำไมเขาแบบเซตการประชุม meeting เนี้ยชั่วโมงหนึ่งจบอะเนาะทั้งๆที่แบบเฮ้ยทุกคนได้พูดคุยเอ่อได้ได้ทุกคนได้ทุกคนบนโต๊ะได้พูดแล้วก็ใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามาก แล้วทุกคนก็แบบเฮ้ยมี end in mind ออกไป มีได้รับข้อสรุปออกไปเข้าใจตรงกันเฮ้ยสองสองบริษัทเดี๋ยวมันมีอะไรที่แตกต่างกันนะ รู้ไหมทุกคนมันคือหนึ่งเนาะเวลาเข้าห้องประชุมอะค่ะเขาจะมีคนที่ทำหน้าที่เนาะ navigator นะคะหรือว่าแบบเป็นคน run ประชุมอะเอาง่ายๆหรือเป็นจะเป็นฝ่ายเลขาก็ได้นะคะคือเข้าไปปุ๊บอะเราจะ setting time ไว้เลยค่ะเขาจะมีนาฬิกาจับเวลาไว้เนาะว่าเฮ้ย การประชุมเนี้ย มีเวลา ห้าสิบนาทีอ่ะถ้าสมมติใช้ชั่วโมงหนึ่งนะคะก็จะใช้ร่นระยะเวลามาที่ห้าสิบนาทีในการประชุมแล้วก็อีกสิบนาทีในการที่เราจะมาประเมินผลการประชุมกันเนาะซึ่งไอ้ในห้าสิบนาทีเนี้ยค่ะเขาจะใช้อย่างคุ้มค่าเลยนะเพราะว่าเวลาที่ ประชุมอะนะคะเขาจะ setting ไว้เลยว่าในครั้งนี้ค่ะใครหรือฝ่ายไหนจะเข้าจะเป็นคนพูดบ้างใครจะเป็นคนนำเสนอบ้างเออถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเอ้ยมีคนพูดคนเดียวอะอย่างเช่นเอ่อเพื่อบ่งบอกว่าเฮ้ยในการประชุมครั้งนี้อ่าฝ่ายนี้จะเป็นคน run ใช่ป่ะแล้วเราอะเป็นคนพูดคนเดียวแล้วคนอื่นอะเพื่อขอความคิดเห็นอะเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบเซตไว้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะขอพูดแค่ห้านาทีนะแล้วที่เหลือขอความเห็นของแต่ละคนเอ่อมีทุกคนมีสิทธิ์แสดงความเห็นคนละห้านาทีเนาะหรือในบางครั้งนะคะถ้าเป็นการประชุมที่แบบเฮ้ยมีหลายๆฝ่ายการประชุมฝ่ายเนาะซึ่งมีหลายๆหน่วยงานเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะในการแบบเอ้ยเข้าไปแจ้งผลการดำเนินการเนาะก็จะมีผลว่าเออเขาก็จะเซตมาเลยค่ะว่าแต่ละฝ่ายมี เวลาในการนำเสนอสิบนาทีเนาะโดยในสิบนาทีเนี้ยค่ะเขาต้องบริหารหน้าที่ของเขาว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรบ้างหนึ่งค่ะพูดเรื่องวาระสืบเนื่องว่าเฮ้ยในครั้งที่แล้วเนอะที่ว่าจะ run โปรเจกต์เนี้ยแล้วโปรเจกต์เนี้ยความคืบหน้าเป็นยังไงคือหนึ่งบอกความคืบหน้าและผลการการปฏิบัติงานนะคะสองเอ่อเจอปัญหาอะไรแล้วจะแก้ไขยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแบบเออมันเป็นอะไรที่แบบอืมเนาะแบบใช้ระยะเวลาได้ดีอย่างเงี้ยนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำในการคุยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้คนที่พูดเนี่ยนะคะสมมติเป้เป็นเป็น เจ้าหน้าที่ฝ่าย อี อี จี แล้วกันเนอะตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองในการแบบโอ๊ยรายงานผลประกอบการและผลปัญหาอะไรในการดำเนินการอะไรเงี้ยแล้วใช้เวลาเกินสิบนาทีจะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเลขาหรือว่าฝ่ายที่เป็น navigator ที่คอยจับเวลาเนี่ยค่ะจะบอกว่าตอนนี้ใช้เวลาหมดสิบนาทีแล้วนะคะคือเสียงนาฬิกามันจะมันจะกริ้งบอกอะค่ะทุกคนว่าทุกคนมีเวลาสิบนาทีในการคุยใช่ป่ะแล้วพอมันหมดอะมันจะกริ้งบอกอย่างเงี้ยเออนะคะ เออนาฬิกามันจะบอกเราก็จะบอกว่าขอต่ออีกห้านาทีนะคะเพื่อจะบอกว่าการ setting time เนี้ยเพื่ออะไรเนาะเพื่อที่ว่าเวลาที่เอ่อ คนพูดอ่ะจะได้มีความรู้สึกว่ามันมีเวลา control อยู่นะคุณคุณต้องรีบเข้าเนื้อนะคุณจะออกนอกทะเลไปเยอะไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่านาฬิกาเตือนแล้วคุณยังใช้เวลาไม่หมดมีสองทางเลือกค่ะถ้าเรื่องสำคัญมากพอก็อาจจะต่อเวลาให้คุณห้านาทีในการพูดแต่ถ้าเรื่องไม่สำคัญคุณจะต้องหยุดนะเออแล้วคุณก็จะไม่ได้พูดเรื่องเรื่องที่แบบเฮ้ยคุณยังพูดไม่จบอะไรอย่างเงี้ยหรือรีบสรุปจบให้เร็วที่สุดประมาณนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อส่วนที่สองเนาะนะคะที่เอ่อเรื่องที่สองในการเซตกฎการประชุมว่าเอ่อหนึ่งค่ะมีคนจับเวลานะคะ พอมีคนจับเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนจะมี time control เป็นของตัวเองจะไม่พูดออกนอกเรื่องเนาะหรืออันที่สองนะคะอาจจะเป็นการปิดเครื่องมือการสื่อสารเนาะซึ่งเอ่อเป้เชื่อว่าเนาะถ้าถ้าเป็นในห้องประชุมที่แบบมีคนที่ค่อนข้างจะ respect ต่อการประชุมอะค่ะเขาจะไม่เล่นมือถือกันแต่ว่าเป้เชื่อว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนาะที่เราเคยเจอแล้วองค์กรส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอเอ่อพอมันเป็นเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับเราอะค่ะคือฝ่ายอื่นอันนี้ไม่เกี่ยวกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเล่นมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ควร setting กฎไว้เอ่อก็จะมีนะคะการ setting กฎว่าเฮ้ยควรปิดเครื่องมือสื่อสารแล้วไม่ไม่ไม่โฟกัสอย่างอื่นไหมโฟกัสแต่การประชุมเพื่อให้การประชุมมันเสร็จเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเซตกฎไปแป๊บนึงนะขอเรียกมาขนุนมานี่ ขนุน เอา มาหนี <laughs> ขอโทษค่ะอ่ะกลับมาที่ขั้นตอนที่สองระหว่างการประชุมเราทำอะไรได้บ้างเนาะเป้เอ่อปัญหาที่คนส่วนใหญ่มาปรึกษาเป้นะคะก็คือเอ่อครูเป้คะจดบันทึกไม่ทันเลยค่ะจะทำยังไงดีให้จับประเด็นทันคะเออฟังเขาพูดไม่ทันเลยค่ะเขาพูดเร็วมากเฮ้ยเขาพูดเรื่องอะไรหนูไม่มีพื้นความรู้เรื่องนี้เขาพูดอะไรหนูไม่รู้เรื่องเลยหรือออกจากห้องประชุมมาเขาพูดอะไรกันก็ไม่รู้เอ่อจับประเด็นไม่ได้เลยเออเพราะว่ามันออกนอกทะเลไปนานมากนะคะก็จะบอกอย่างนี้ค่ะอ่าคุณมีสองทางเลือกเนาะก็คือ หนึ่งค่ะจับประเด็นให้ทันกับสองค่ะบอกให้คนที่พูดเร็วอ่ะพูดช้าลงหรือว่าเอ่อ control ให้คนที่เอ่อพูดออกนอกเรื่องอ่ะ เอ่อ กลับเข้าประเด็นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในถ้าถ้าเป็นเรื่องที่สองที่แบบคนที่พูดออกนอกประเด็นนะคะการใช้ time control ที่เป้บอกเนาะที่สร้างเซตกฎการประชุมอันแรกอ่ะอันนี้ค่อนข้างดีนะคะจะช่วยป้องกันการประชุมออกนอกทะเลได้นะคะส่วนอันที่สองเอ้ยอันแรกที่กลับไปเนาะก็คือการที่เราประชุมจะจดจับประเด็นยังไงให้ทันนะคะก็มีสองอย่างให้เลือกเนาะพอในในการจับประเด็นให้ทันใช่ไหมคะ เป้จะเรียกเทคนิคเนี้ยว่าเทคนิคจิสุปุรินะจริงๆมันสุจิปุริใช่ป่ะจิสุปุริคืออะไรคะคือการคิดก่อนค่ะว่าเวลาที่เราเข้าประชุมเนี่ยเรามี end in mind อะไรหรือว่าเราต้องการอะไรจากการประชุมนี้บ้างหรือเราต้องการนำเสนออะไรในการประชุมนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือคือแล้วก็ออกแบบ template ค่ะว่าหนึ่งคำถามที่เรามีคืออะไรหรือสิ่งที่เราอยากรู้คืออะไรหรือสิ่งที่เราต้องการพูดคืออะไรถ้าไม่มีก็คืออาจจะมี end in mind ว่าเฮ้ยไอ เราควรจะใช้ template ไหน ซึ่งโดยส่วนตัวเป้เองนะคะ เวลาในการประชุมเพื่อแบบไปรับฟังวาระเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะเป้ก็จะมีการ set template ของตัวเองว่าเราควรจะจดอะไรนะคะ ก็คือจะเป็น template ว่ามี จะคุมด้วย Cornell นะคะแล้วก็จะมี point แล้วก็ action นะคะ point แล้วก็จะเป็นประเด็นที่หนึ่ง เราต้อง action อะไรหรือใครต้อง action อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขีดเส้นทับแล้วก็ประเด็นที่สองคืออะไร โดยแต่ละประเด็นนะคะสิ่งที่เราจะจับก็คือ who what ก่อนเลยว่าใครจะต้องทำอะไรก่อนนะคะ หลังจากนั้นจะขยายด้วย where when why how much how many uh how to อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะค่อยๆจับประเด็นไปทีละอย่างว่าใครจะทำอะไรต่อไปประมาณนั้นนะคะ ก็จะจับประเด็นด้วย ห้า ดับเบิลยู อะเอาง่ายๆเนาะโดยจะใช้วิธีการจดบันทึกแบบเป็น point sheet ก็คือ point ที่ หนึ่ง คืออะไร แล้วก็ action ที่ หนึ่ง คืออะไร พอจบไปทีละประเด็นแล้วเราก็ขีดเส้นทับจบประมาณนั้น อันนี้คือการจดประเด็นให้ทันนะคะ แต่ทีนี้ในฝั่งของการจดนะคะการการประชุมที่ดีไม่ใช่การจดประเด็นให้ทัน แล้วคนพูดพูดอะไรก็ไม่รู้ แต่การประชุมมาเป็นการสื่อสารกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำ ห้องประชุมให้มันเป็น two way communicate ให้ได้นะคะ หลาย ๆ คนนะที่บอกว่าเฮ้ยจดประชุมไม่ทันไม่รู้เรื่องเป็นเพราะว่าเรานั่งจดของเราตรงนี้ แล้วคนพูดก็พูดไปจะพูดอะไรก็พูดไปเนาะเพราะฉะนั้นค่ะไม่มีทางที่แบบเอ้ยคนนึงพูดคนนึงจดเราก็ไม่สื่อสารกันอ่ะ มันจะทำความเข้าใจมันจะ merge ความคิดกันได้เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้สองคนนี้ communicate กันให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องเซตบรรยากาศให้มันเหมือนสองคนอะคุยกันให้ได้นะคะ เวลาที่เราจับประเด็นคนที่จดอะค่ะในการจับประเด็นก็ต้องพยายามจดให้ว่าเฮ้ยเราเรามี mapping ในหัวอยู่แล้วว่าเราจะจด ห้า ดับเบิลยู นะ who what where when why ถ้าเราแบบเรารู้แล้วว่าใครจะต้องทำอะไรที่ไหนอย่างไร แต่ทำทำไมอะทำทำไมนะเราก็ถามเขาไปเลยค่ะว่า end in mind นะคะหรือว่าวัตถุประสงค์ของโครงการนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะใช้คอร์สอันนี้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามเขาไปหรือว่าเฮ้ยไอเอ่อ why เรารู้แล้วว่าเขาจะทำโครงการนี้ไปทำไมแต่ว่าเฮ้ย who ยังไม่มาเอ้ยเราใครจะเป็นคนรับผิดชอบ who เริ่มมาแล้วเห็นไหมเราจะมีเราจะมีโครงสร้างการจับประเด็นของเรา แต่ทีเนี้ยค่ะเอ่อถ้าเกิดว่าเราจับประเด็นไม่ทันนะคะ ก็ให้คนพูดน่ะพูดไปก่อน แล้วเราใช้ฟังก์ชันนะคะในการถามทวนสะท้อนแทนเนาะก็คือพอพูดจบนะก็ต้องเปิดพื้นที่ในการถามว่า เอ้ยเอ่อก่อนที่จะไปคนต่อไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะคนจดก็จะอาจจะแบบถามสักนิดนึงเนาะว่าเฮ้ยเอ่อขอทวนความเข้าใจนะคะว่า เมื่อกี้ ที่เราที่คุณพูดไปประเด็นหนึ่งสองสามสี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยแต่ประเด็นที่ห้าเราจดไม่ทันมันคืออะไรหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาจะได้อธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อหรือเราแต่จริงๆมันก็ไม่ควรแทรกในระหว่างที่ที่เขาพูดเนาะเพราะฉะนั้นก็ควรจะเพิ่มพื้นที่ในการเอ่อฟังเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรจะมีถามทวนแล้วก็สะท้อนด้วยว่าเฮ้ยในความเห็นของเราอ่ะเราคิดเห็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าทวนเขาสักหน่อยทวนความเข้าใจนะคะ โดยคนที่ทำหน้าที่ในการทวนเนี่ยอาจจะ setting ขึ้นมาในการประชุมนั้นๆเลยก็ได้นะคะว่า ถ้า setting ได้จะดีนะคะ ถ้าใครมีแบบอำนาจในการประชุมนิดนึงเนาะก็คือเอ่อไป setting เลยว่าคนนี้เดี๋ยวจะเป็นคนทำหน้าที่เป็น navigator นะ เป็นคนแบบเอ้ยคอยคอย เขาเรียกว่าอะไรคอย run การประชุมว่าอ๋อวาระนี้จดมีเวลา สิบ นาที เป็นคนจับเวลาด้วย เป็นคนสรุปด้วยเนาะว่าประเด็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะคืออะไร แล้วก็ ทวนให้กับคนที่แบบเฮ้ยเพิ่งพูดจบไปว่ามันคืออะไรนะคะ จะบอกว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยนะ คนที่ทำหน้าที่ในการทวนคุณจะได้บุญอย่างสูงมากนะคะ เพราะว่าเป้เชื่อว่าในห้องประชุมอะบางทีคนพูดอะถ้ามีหนึ่งคนไม่เข้าใจต้องมีอีกหลายคนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าตามไม่ทันแต่ว่าหรือว่าคนที่หลุดประเด็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเขาอาจจะไม่กล้าถามหรือไม่มีโอกาสได้ถามอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเรา setting หน้าที่ไปให้เขาเลยเขาก็จะแบบอืมทวนในประเด็นที่แบบเฮ้ยเขาไม่เข้าใจคนอื่นๆไม่เข้าใจได้เหมือนกันแล้วก็จะเป็นการเปิดพื้นที่ในการถามด้วยนะคะเมื่อมีคนหนึ่งเปิดในการตั้งคำถามหรือว่าการทวนอย่างเงี้ยค่ะอีกคนอื่นๆอาจจะกล้าทวนเนาะอันนี้มันเป็นหลักจิตวิทยาค่ะในการทำตามๆกันนะคะการประชุมอ่ะ มันจะจบไปเป็นเรื่องๆเรื่องที่หนึ่งเข้าใจเรื่องที่สองเข้าใจเรื่องที่สามโอเคถามทวนสะท้อนเข้าใจแล้วมันก็จะทำให้การประชุมอะค่ะมันจับประเด็นได้ง่ายขึ้นแล้วออกมามันมันมันได้รับผลลัพธ์ดีขึ้นนะคะถ้าเปรียบเทียบกับ one way communicate ที่แบบคนพูดก็พูดไปอ่ะฝ่ายฝ่ายนี้พูดจบอ่ะอีกฝ่ายนึงใครใครจะพูดอ่ะอ่ะผมพูดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีไม่มีการเรียนที่ชัดเจนอะเนาะมันก็เลยทำให้แบบการประชุมมันพออะไรก็แล้วแต่เมื่อมันไม่มีการควบคุมอะค่ะทุกคนผลลัพธ์มันย่อมไม่ดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไอคนที่ทำเป็นหน้าที่เป็น navigator ก็จะทำหน้าที่เซตนะคะ agenda ว่าใครจะเป็นคนพูดคนต่อไป อันที่สองทำหน้าที่ time control หน้าที่ที่สามคือการ note taking นะคะสรุปการประชุมในแต่ละประเด็นในแต่ละวาระเนาะเมื่อจดแล้วประเด็นไหนไม่ทันคือบอกจะบอกว่าไอ้คนที่จดเนี่ยค่ะไม่ต้องซีเรียสเลยนะหลายๆคนจะซีเรียสจดไม่ทันจะทำยังไงดี ต้องทำความเข้าใจนะว่า speed ในการพูดกับ speed ในการเขียนยังไงมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเหมือนความเร็วเสียงกับความเร็วแสงอะค่ะมันไม่เท่ากันปั่นจักรยานกับขึ้นเครื่องบินอะมันไม่เท่ากันนะคะ speed เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวมันจะมี section ในการถามทวนและสะท้อนนะคะคุณก็ไปถามตอนนั้นบางทีอะหลายๆคนหรือหลายๆหน่วยงานที่ทำความเข้าใจไม่ตรงกันอะคือไม่ได้เป็นเพราะว่าสารไม่ดีนะคะหรือแบบเอ่อ information ไม่ดีไม่ใช่เลยนะแต่เป็นเพียงเพราะว่า speed ของคนฟังกับ speed ของคนพูดอะค่ะไม่เท่ากันเท่านั้นเองเลยไม่เข้าใจทีนี้ไอ้คนพูดก็พูดจบไปแล้วแล้วก็ไปแล้วไอ้คนฟังก็นั่งประมวลผลแล้วจะทำอะไรต่อจดตามไม่ทันทำไงดีแล้วก็ไม่กล้าถามเพราะฉะนั้นงานไปเดินหน้าต่อไม่ได้การจดเนี่ยนะคะจะช่วยทำให้คนเนี่ยค่ะโฟกัสบนกระดาษหรือว่าโฟกัสสิ่งที่แบบเฮ้ยกำลังจะจดหรือ โฟกัสสาระในการประชุมมากขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้เนื้อหาการประชุมอะค่ะมันไม่ลอยไม่แกว่งไปแกว่งมาเข้าใจไหมแบบเอ้ยบทสรุปอะไรแกไม่รู้ฉันไม่รู้เฮ้ยฉันเข้าใจอย่างเงี้ยทำไมแกเข้าใจอย่างนั้นการจดเป็นเป็นเป็นพื้นที่กลางเงี้ยค่ะจะทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันด้วยลายลักษณ์อักษรเนาะถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันไม่เข้าใจตรงกันคนนี้เห็นไม่เหมือนกันมันจะเกิดการแย้งขึ้นมาโอเคนะคะแล้วก็จะป้องกันไม่ให้สาระการประชุมเนาะมันล่องลอยไปแล้วแบบเฮ้ยครั้งหน้ามันก็พูดเรื่องเดิมบางคนก็ถ้าได้ฟังก็จะรู้สึกว่าพูดเรื่องเดิมอีกแล้วแต่ถ้าคนไม่ได้ฟังก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันมีเรื่องนี้หรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนการสร้างหลักฐานในการประชุมแต่ละครั้งด้วยแล้วทีนี้แบบเฮ้ยเวลาเลขาค่ะจะเอาไปทำบันทึกการประชุมอย่างเงี้ยก็ถ่ายภาพจากบนกระดาษแล้วก็ไป ไปเขียนต่ออะไรอย่างเงี้ยได้เลยเนาะมันก็แบบเอ้ยไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องไปถอดเทปอะไรใหม่ทั้งหมดนะคะ ยกเว้นเนาะยกเว้นเอ่อการประชุมที่แบบโหเป็นวาระแบบเป็นทางการมากประชุมคณะกรรมการผู้บริหารที่แบบต้องจดทุกความเห็นลงในองค์ประชุมในในรายงาน อันนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็ไม่ไม่ได้เอามารวมนะคะอ่ะก็จบไป step ที่ สอง ในระหว่างการ run ประชุมนะคะอ่ะต่อไป step ที่สามเนาะก็คือการแบ่งพื้นที่การประเมินค่ะทุกคนอ่ะก็เฮ้ยถ้าปกติอะเรามีเวลาการประชุม หนึ่ง ชั่วโมงใช่ป่ะหกสิบ นาทีเราจะลดระยะเวลามาค่ะว่าเราจะประชุมแค่ ห้าสิบ นาที ทุกคนจะมีโอกาสได้พูดเท่านี้ แต่เราจะแบ่งเวลาไว้ สิบ นาทีค่ะในการประเมินหลังจากการประชุมเพื่อพูดคุยเจรจากันนะคะว่าเป็นการปรับ mindset แล้วก็ปรับข้ออะไรที่แบบเอ้ยเราไม่เข้าใจในในระหว่างการประชุมอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อพัฒนาในครั้งต่อๆไปให้ดีขึ้นนะคะจะเรียกว่าวาระ เอ เอ อาร์ ให้ทุกคนบนโต๊ะค่ะมีโอกาสได้พูดนะหรือพูดคุยแสดงความคิดเห็นนะคะไม่ไม่ว่าแบบเฮ้ยในวาระที่เขาเข้าอ่ะเขาจะมีโอกาสได้พูดหรือไม่ก็ตามเนาะแต่ว่า ในส่วนของ เอ อาร์ เนี่ยทุกคนจะได้พูดนะคะแสดงความเห็นว่าหนึ่งค่ะการประชุมครั้งนี้คิดว่าตรงตามวัตถุประสงค์หรือเปล่าเฮ้ยการประชุมเนี้ยมันมันตรงตามวัตถุประสงค์และมีค่าจริงๆหรือเปล่าเพื่อป้องกันปัญหาในการแบบออกจากห้องประชุมอะไรแล้วก็แบบประชุมอะไรก็ไม่รู้ไม่มีอืมไม่มีประโยชน์เลยจะเข้าทำไมเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ทุกคนได้พูดเนาะว่าตรงหรือเปล่านะคะตรงกับตัวเองหรือเปล่าเนาะอ่าส่วนที่สองนะคะเอ่อจะแบ่งเป็นสองอันนะเนาะก็คือเอ่ออาจจะเป็น สอง เอฟ หรือเอ้ย สาม เอฟ หรือ สาม เอส นะคะก็คือ เอา สาม เอส ก่อนเนาะถ้าเป็น สาม เอส นะคะก็จะเป็นการบอกว่าให้ทุกคนพูดในประเด็นที่ว่า stop start stay นะคะ stop อะไรครั้งนี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยโอเคแล้วน่าจะตัดออกจากการประชุมอาจจะเป็นพฤติกรรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าจะเป็นวาระอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะอะไรที่ควรหยุดไม่ควรไปต่อในการประชุมครั้งหน้าแหละถ้าจัดแบบนี้มันจะทำให้การประชุมดีขึ้นหรืออะไรที่เอ่อ มันควรจะเป็นไอเดียใหม่ๆอ่ะเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเอาฟังก์ชันนี้เข้ามาในการประชุมหรือว่าเฮ้ย ในเนื้อหาการประชุมอันนี้ค่ะถ้าถ้าเราเริ่มด้วยกระบวนการเนี้ยหรืออะไรสักอย่างเนี้ยมันจะทำให้การประชุมดีขึ้นหรือ stay อะไรที่แบบเอ้ยครั้งเนี้ยคิดว่ามันดีมากเลยค่ะพบจากการประชุมครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเฮ้ยทุกคนเปิดพื้นที่ในการฟังถามส่วนฟัง ถามทวนสะท้อนแล้วทำให้แบบเอ้ยการจับประเด็นมันดูง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ควรจะ อ่า stay ไว้ต่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเป็นอ่าสามฟังก์ชันนี้นะคะเพื่อให้แบบเอ้ยเราจะได้รู้คนจัดหรือ run ประชุมอะค่ะจะได้รู้ว่าเอ้ยอะไรที่ควรทำต่อนะคะหรือควรหยุดหรือควรพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะหรือจะเป็น สาม เอฟ F สาม เอฟ ก็ได้นะคะ สาม เอฟ ก็คือ Find Found และก็ Future นะคะก็คือเอ้ยไม่ใช่ Find อ่า Fill Found แล้วก็ future นะคะ found ที่แปลว่า find อ่ะคือค้นพบอ่ะนะอันแรกก็คือในการประชุมเนี้ยค่ะ คุณมีความรู้สึกยังไงเนาะนะคะรู้สึกเออไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะนะคะก็จะเป็นการพูดแต่ต้องพยายามบิวบรรยากาศเนาะไม่ให้มีการจัดกันนะคะเอ่อเอ่อรู้รู้สึกดีมากเลยค่ะที่เฮ้ยคนนี้แบบพูดได้ตรงประเด็นอะไรอย่างเงี้ยดีมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นการกล่าวชมกันนะค้นพบอะไรในห้องการประชุมเอ้ยรู้สึกยังไงในการประชุมนี้นะคะอันที่สอง found ค่ะก็คือเอ่อค้นพบอะไรใหม่ๆในห้องประชุมนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการประชุมครั้งนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายนะคะ future ก็คือเอ่อครั้งหน้าเราทำอะไรได้ดีอีกเราทำอะไรได้ดีขึ้นอีกถ้า ถ้าคืออารมณ์แบบเราจะคิดที่การกระบวนการปรับปรุงแก้ไขอะค่ะอย่างเช่น เวลาที่เราประชุมอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราไม่เห็นด้วยอะตรงเนี้ยมันมันมันควรจะตัดออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าถ้าเราไม่ไม่มี section เอ เอ อาร์ เนี่ยค่ะเราจะรู้สึกว่า แม่งไม่ชอบเลยอืมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีความรู้สึกมาคุรอวันระเบิดเนาะนะคะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาในช่วง เอ เอ อาร์ เนี่ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นด้านสมองด้านลบอะนึกออกไหมมันเป็นสมองด้านลบที่แบบคิดแต่เรื่องลบแบบมันไม่ดีตรงนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เราเปลี่ยนค่ะมาเป็น เอ เอ อาร์ ครั้งหน้าเป็น future อย่างเงี้ย เราจะให้คนพูดทางบวกค่ะว่าไอ้ประเด็นเนี้ยที่เขาคิดว่าไม่ดีแต่เราจะให้เขามาพูดเชิงบวกตรงเนี้ยว่าไอ้ที่ไม่ดีอ่ะควรจะปรับปรุงพัฒนาอะไรในครั้งหน้าหรือควรจะปรับปรุงยังไงในครั้งหน้าเพื่อ เพื่อที่แบบเอ้ยการที่แบบตรงเนี้ยเรารู้สึกลบอะรู้สึกไม่ดีใช่ป่ะมันก็จะมีแบบพลังแบบมาคุเหมือนปล่องภูเขาไฟจะระเบิดอะนะมันแบบไม่ดีอะแต่ว่าบางคนอะ จะมีแค่ feeling ในการที่แบบก็มันไม่ดีฉันไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเปลี่ยนจากสิ่งที่คุณไม่ชอบตรงเนี้ยค่ะมาเป็นว่าคุณไม่ชอบแล้วอยากให้พัฒนาอะไรมันจะบวกความครีเอทีฟเข้าไปไม่ชอบแล้วบวกความครีเอทีฟเพื่อที่จะแก้ไข ว่าควรจะทำยังไงให้คิด solution มาเลยว่าครั้งหน้าควรจะทำยังไงต่อดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกตรงเนี้ยแล้ว future มันจะเกิดการพัฒนาในครั้งต่อๆไปนะคะก็อันนี้คือ step ของ เอ เอ อาร์ เนอะคือการประเมินการประชุมแล้วก็คิด solution ต่อว่าเฮ้ยครั้งหน้าจะพัฒนาอะไรได้อีกนะคะจะสังเกตได้ว่านะคะ unpack นิดนึงนะจะสังเกตได้ว่าไอ้ช่วง เอ เอ อาร์ เนี่ยค่ะมันจะเป็นช่วงที่แบบให้ทุกคนนะคะได้ระบายเนาะว่าเฮ้ยการประชุมครั้งนี้มันมันมันสำลิดผลหรือไม่สำลิดผลมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แทนที่จะบอกให้ทุกคนแบบบอก feeling มาสิว่าทุกคนคิดยังไงเก็บกดยังไงมันก็จะมีแต่เรื่องลบๆแล้วพอสมองมันคิดลบคอร์ติซอลมันจะหลั่งอะทุกคนเข้าใจไหมแล้วมันจะไม่เกิดการพัฒนาไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์แต่การที่เรา เอ เอ อาร์ ค่ะ เอ่อ stop start stay เนาะหรือว่าเอ่อ feel found future อย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราพูดเรื่องพวกนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบ เชิงบวกทั้งหมดเลยอะเข้าใจไหมนะคะทุกคนจะได้ทบทวนแล้วก็ด้วยแสดงออกมาสื่อออกมาด้วยคำพูดที่แบบเฮ้ยสวยๆอะนะคะแบบคำพูดที่แบบมีมี feeling ของการพัฒนาต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ไม่เกิดการจัดกันแล้วจะทำให้การประชุมอ่ะมันเกิดการพัฒนาด้วยนะคะว่าเอ่อคิดว่าการประชุมครั้งนี้ค่ะเราอาจจะใช้เวลานานไปในบาง section ของบางคนที่แบบพูดนานไปเช่นพี่ A จุดๆๆอย่างเงี้ยนะคะอ่าอาจจะพูดตรงนี้ตรงนี้ซึ่งคิดว่าออกนอกประเด็นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเวลาที่เราพูดเราจะไม่ได้พูดแบบจัดกันแต่เราจะพูดเหมือนด้วยบรรยากาศของการรับฟังความคิดเห็นร่วมกันแล้วปรับปรับปรุงพัฒนาด้วยกันนะคะซึ่งการนำไปใช้ไปว่ามันแล้วแต่องค์กรด้วยเนาะนะคะว่า เอ่อจะสามารถปรับเปลี่ยนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ลองเริ่มจากห้องประชุมเล็กๆนะคะ แล้วก็บ่มเพาะเนาะเป็นเมล็ดพันธุ์ว่าเฮ้ยเราเราเริ่มกลุ่มเล็กๆอะเป้เชื่อว่าเนาะวิธีการอะมันดีอยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นหลักการประชุมที่แบบ effective อะค่ะถ้าทุกคนเห็นเอ่อพอเริ่มใช้ห้องนึงว่า effective แล้วเดี๋ยวจะไอคนที่มันอยู่ในห้องเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มไปใช้ต่อใช้ต่อ แล้วมันจะค่อยๆขยายวงกว้างนะคะก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะเป้ว่ามัน effective มากๆเนาะในการประชุมตรงนี้โอเคก็แค่นี้แหละนะจบแล้วพูดไปพูดมาก็ยาวนะครึ่งชั่วโมงได้อยู่ดี <laughs> นะคะโอเคลองไปใช้ดูนะคะได้ผลยังไงก็มาบอกกันบ้างเนาะนะคะก็สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าเออเรื่องนี้มันดีลองไปเซตกันนะคะบ๊ายบาย